สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ คนใจดี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับต่ายค่ะ นางสาวอรทัยนิสัยเลิศนะคะ รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้มารายงานตัวอย่างเป็นทางการนะคะ กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็รวมถึงนะคะ ท่านที่สนใจในเรื่องของการทำเกษตร หรือว่าท่านที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับ การทำงานต่างๆเนาะ โดยเฉพาะงานส่วนรวมนะคะ วันนี้มีโอกาส อันดีที่ได้มาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ถือว่าเป็นการรายงานตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ผ่านช่องทางนี้ สำหรับ บ้านสวนใจดีนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งเราทำกันเป็นแบบครอบครัวนะคะ มี คุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว น้องชาย แล้วก็หลานๆนะคะ แล้วก็รวมถึงตายด้วยค่ะ ที่มาดูแลในพื้นที่ 3 ไร่ 3 งานนะคะ ที่นี่ ถือว่าเป็นพื้นที่เล็กๆค่ะ แต่ว่าเราจะแบบ ให้ความอบอุ่น ใน เขาเรียกอะไรนะ วิถีของครอบครัวมากกว่านะคะ ซึ่งเรามาทำที่นี่ตั้งแต่วันที่ 11 มีนา 2560 นะคะ เริ่มขุดในแนวของโคกหนองนา กับพื้นที่ 3 ไร่อะค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ เราขุดตรงพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ในราคา 35,000 บาทนะคะ ก็จะมีสระ 2 ลูก แล้วก็มีที่เป็นคลองไส้ไก่นะคะ ประมาณสัก 150 เมตร ประมาณนี้ค่ะ 150 ถึง 200 เมตรนะคะ ก็ใช้งบประมาณในการขุด 35,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่นาอยู่ตรงกลางนะคะ เราสามารถที่จะทำนาอินทรีย์ได้แบบโดยที่ไม่ต้องเอาน้ำจากข้างนอกมาใช้นะคะ เพราะว่าเราที่นี่เราไม่ใช้สารเคมีที่เป็นพิษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า พวกนี้เราไม่ใช้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของปุ๋ยนะคะ เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีสังเคราะห์นะคะ เราก็จะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยพืชสดแทน ซึ่งต่ายก็ดูแลนะคะ ในกลุ่มของธนาคารเมล็ดพันธุ์อำเภอโนนนารายณ์นะคะ ในเรื่องของปอเทืองถั่วพร้า แล้วก็ดูแลเพจ ขายเมล็ดปอเทืองสุรินทร์นะคะ เผื่อใครสนใจก็เข้าไป สั่งซื้อ หรือไม่ก็ไปกดติดตามได้นะคะ <laughs> ที่เพจของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่ามา พูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ กับช่องนะคะ คนใจดี channel ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> และก็ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีทีเดียวค่ะ ที่ได้มาพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ ยังไงฝากติดตามนะคะ กด Subscribe กดถูกใจ ทุกๆอย่างเลยอะนะ <laughs> มีอะไรให้กดก็กดไป <laughs> หรือไม่นะคะ มีโอกาสก็แวะมาที่สวนของเราที่นี่ได้นะคะ อาจจะถามว่าประสบความสำเร็จไหม ก็ยังถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะ ถ้าถามว่าทำเกษตรแล้วรวยไหม ก็ตอบได้เลยค่ะว่าไม่รวยนะคะ แต่ว่าเรามีความสุขที่ได้ทำ และที่สำคัญคือเราได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ได้อยู่กับ ครอบครัวนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความพอใจ ในสิ่งที่มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกโอเคกับมันเงี้ยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของรายจ่ายที่จำเป็นก็แนะนำคือ ถ้าหากว่าเรากลับมาแล้วยังไม่มีรายได้ในส่วนที่เป็นของงานเกษตรนะคะ ก็จะไม่แนะนำนะคะ ถ้าหากว่าทุกๆท่านนะคะ <laughs> มีคน <laughs> ถ้าหลายท่านที่อยากจะแบบกลับมาทำเกษตรนะคะ ก็ยินดีมากๆเลย ไหน คนนี้คือใคร <laughs> ดูสิ ทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ ไหนสวัสดีค่ะก่อนสิคะลูก
สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะชื่อว่าเด็กหญิงฟ้าใสค่ะ
สวยๆชื่อว่าเด็กหญิงฟ้าใสนะคะ
เรียนกับมวลนิชูเอียดค่ะ
เด็กหญิงกมลนิชชูเอียดนะคะ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
เราเรียนสูงข้างหน้าเด็กๆค่ะ
โรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ทุกท่านนะคะ ดูแลตัวเองในเรื่องของ โรคอะไรนะคะลูก
โรคโควิด -19
โรคโควิด-19 นะคะ อย่าลืมต้องสวมอะไรคะ
สวมแมส
แล้วก็
ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
ใส่แมสบ่อยๆ
ใส่แมสบ่อยๆด้วยเวลาที่ออกไปไหนก็อย่าลืมนะคะ เว้นระยะห่าง วันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ
<laughs> มาแนะนำตัวกับ
ใส่แมสฝุ่นมันจะเข้าจมูก
อ๋อ ใส่แมสเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าจมูกนะคะ เราสองคนเป็นบัดดี้กันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆนะคะ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะ กับช่องคนใจดี channel
ดีแล้ว
คนใจดี channel ฟ้าใสบอกสิลูก
คนใจดีจังแน่
ค่ะ ขอฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ฝากกด Subscribe ใช่ไหมคะลูก
คือว่าที่ว่าช่องยูทูบวอริเออร์นะคะ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ